ของอาสมพลังงานใช่ไหมอาจารย์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ วันนี้เรากำลังอยู่ซุ้มของอาสมพลังงานใช่ไหมอาจารย์ครับ
อาสมพลังงานครับ
ก็ก่อนอื่นขอให้อาจารย์นะครับ ได้แนะนำตัวให้ให้ทางผู้ชมได้รู้จักหน่อยครับว่าอาจารย์
ครับ ผมอ่าผม
ทำอะไรอยู่มาจากที่ไหนครับ
อยู่จุฬาลงกรณ์นะครับเกษียณอายุราชการแล้วประมาณสี่ปีแล้ว
ครับ
แล้วก็ได้ทำพวกเนี้ย อาจารย์ผู้ใหญ่บอกให้ช่วยทำหน่อยเพราะว่ามันมันติดปัญหาว่า
ครับ ครับ
ส่งไปห้ามหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ได้เรื่องสักมหาวิทยาลัย
ครับครับ
สรุปแล้วจุฬาทำสำเร็จ
ครับอาจารย์สอนอะไรอยู่ครับตอนนี้ครับ
ขอสอน work study อยู่
ครับ
ปีปีปีสามของภาคอุตสาหการ
ครับครับ
ครับ
แล้วยังไงอาจารย์ถึงได้มาทำเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานทดแทน
ครับ พอดีปีสี่แปดเกษียณ
ครับ
ศาสตราจารย์สุวรรณแสงเพชรได้แนะนำบอกว่าเอาลองทำหน่อยสิ
ครับ
เพราะว่าส่งไปห้ามหาลัยทำไม่ได้เลย
ครับ
จนในที่สุดสำเร็จครับ
ครับ ก็ผมเห็นเรื่องนี้พระเจ้าอยู่หัวได้ได้ได้ให้แนวทางไว้เยอะไว้นานแล้วด้วยแล้วก็ได้รางวัลด้วย
อ๋อครับ อ่า
แล้วคิดว่าทุกวันเนี้ยสิ่งที่อาจารย์ทำกิจกรรมหรือเครือข่าย หรือเอาไปใช้ได้จริงนี่มีกิจกรรมมีอะไรบ้างครับ
อ๋อตอนนี้เยอะเลยครับส่งไปที่ <coughs> ศรีสะเกษสองเครื่อง
ครับ ครับ
ส่งไปที่ จังหวัดตรัง อาจารย์ประมวลอยู่เกษตรซื้อไป
ครับ ครับ
เพราะว่าทางจุฬานี่เราขายราคาถูก
ครับ
แล้วก็ที่ชุมพร
ครับ
คุณนุชซื้อไป
ครับ
แล้วตอนนี้มหาลัยสงขลานครินทร์สุราษฎร์ธานีสั่งวันอังคารวันที่สิบหกต้องไปส่งให้
ครับ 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 คือตอนนี้อาจารย์หนึ่งก็คือทำตามสั่งใช่ไหมครับ สองคือมีการสอนให้ทำไหมครับ เรื่องของอุปกรณ์พวกนี้ครับ
อ๋อได้เลยครับบางวันต้องต้องทำเรื่องมาแล้วเราจะสอนให้หมดเลย
อ๋อ
เริ่มจาก เอาปลามานึ่งให้มันนิ่ม
ครับ
สองเอามาเอาปลามาฉีก
ครับ
นะฮะสามเอามาสกูเพชรให้มันขี้กระต่าย
ครับ ครับ
สี่เอามาบีบเป็นน้ำมันเลย
ครับ
แต่แล้วเราจะรู้ว่าพันธุ์ปาล์มอันไหนดีที่สุด
ครับ
อันไหนดีไม่ดีนี่ขอห้ากิโลรู้เลย
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยไม่ดีเพราะอะไร
ครับ
มันมันเม็ดเล็กเนื้อก็รีบ
ครับ ครับ
เอ้ยเม็ดใหญ่หัวรีบ
ครับ
น้ำมันไม่ค่อยมีเปลือกไม่มีครับ
ครับ มันต้องขึ้นอยู่กับที่ปาล์มภาคตะวันออกปาล์มภาคใต้มันเกี่ยวไหมครับอาจารย์
สำคัญอยู่ที่น้ำมากกว่ากับพัน
อ๋อ ครับ
พันสุราษฎร์ธานีหนึ่งนี่เยี่ยมเลย
ครับ
น้ำเยอะ
ครับ
เคยมาที่บ้านผมมาลอง
ครับ
ก็บอกโอ้โหเยี่ยมมากน้ำเยอะ
ครับครับอาจารย์ถ้าคนสนใจเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้นะครับ
ครับ
หรือสนใจการอบรมจะติดต่อได้ที่ไหนครับ
และคุณนันนี่เลยครับคุณนันภักดีนี่ทำที่เลย
อ๋อคุณนันในเว็บไซต์ของเราเลยนะครับ
สร้างเว็บไซต์
ครับ
แล้วตอนนี้ลูกสาวผมลงเว็บไซต์ให้แล้ว
ครับ ครับ อ๋อ มีการนึ่งมีกิจกรรม
ครับนี่ในวิธีการนึ่งนะเรียบร้อย
ครับครับ อันนี้ทำได้เองทำในระดับครัวเรือนก็ได้
พวกนักเรียน ครัวเรือนเลยครับครัวเรือนเลย
ครับ ครับ
เนี่ย
อ๋อครับ
บีบหมดแล้วเหลือแต่สติฟิว
อันนี้มีการใช้ได้จริงด้วยนะครับ มีการนึ่ง
ครับ
มีการ
อันนี้ได้ทุนนะฮะ
ครับบีบ
ทุนจากจุฬา
ครับ
ทุนรัชดาภิเษก
ครับ อ๋อ งั้นต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับรบกวนอาจารย์แค่นี้ครับ
ครับครับ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ